การใส่ถุงยางให้ถูกไซส์จะช่วยลดการตั้งครรภ์แล้วก็ช่วยให้น้องชายได้แข็งตัวได้เต็มที่ด้วย การใส่ถุงยางผิดไซส์เพิ่มสิทธิ์ท้องน้องชายหดตัว พบวรัญญู ดารารัตนโรจน์เราเป็นผู้ผลิตถุงยางอนามัยแล้วก็เจลหล่อลื่นนะครับถ้าเห็นเยอะๆหน่อยก็จะเป็นวันทัชนะครับซึ่งถ้าในไทยก็คือเราใหญ่ที่สุด มุมหนึ่งมันเป็นเรื่องการลงทุนแหละแต่อีกมุมนึงคือการป้องกันสิทธิ์ของเราอย่างเต็มที่อย่างวันทัชเองอ่ะก็เคยมีเคสว่าวันเราอยากส่งออกไปต่างประเทศ ปรากฏว่าต่างประเทศอ่ะเอา trademark เราไปจด แล้ววันหนึ่งเราอยากเอาของเราอ่ะส่งออกไปที่ต่างประเทศณประเทศนั้นๆปรากฏเราไปไม่ได้ ก็คือหลังจากนั้นก็คือในช่วงเวลา2 ปีเราจดไป100 กว่าประเทศ ขายไม่ขายเราจดไว้ก่อน เป้าระยะไกลเราอยากขายทุกประเทศอยู่แล้ว อาจจะเป็นการลงทุนหน่อย แต่ว่ามันคือการ protect สิทธิ์ของเราครับ